ให้เพื่อนๆมาตรงดาบนะครับผม อ่า แล้วบอสพี่เบิ้มเขาก็จะติดดาบแล้วก็ฟาร์มต่อได้เลยนะท่านผู้ชม เอาแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับอยู่ผมเลขคือนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆฟาร์มเวลนะครับ ตั้งแต่เลเวลศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ แล้วก็เลเวลสามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยนะ โอเค ด้วยฮิปบาร์นะครับผม อ่า นี่นะครับ แล้วก็แปลงร่างไปฮิปบาร์กันก่อนเลย ปุ้งนะครับ ทำไมผมถึงเอาเวลศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบกับเวลสามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยมา เพราะว่ามันใช้ฮิปบาร์นะครับผมตัวเดียวกัน เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดทีหลังนะครับผมนี่ แล้วผมแล้วก็วิธีฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพ่นไฟไปปุ๊บ ปึ้ง แล้วก็ระเบิดไฟไปอีกทีนึง นี่ครับ แล้วก็ฉีดต่อเลยนะครับ ก็จะจบ wave สี่ อย่างรวดเร็ว ใช่ไหม อมตะปะเนี่ย เอ้ยใจเย็นนะ นี่นะครับผม แล้วก็ตายไป นี่ครับผม แล้วก็บอสพี่เบิ้ม บอสพี่เบิ้ม บอสพี่เบิ้มทำไงนะครับ อุ้ยโหเกือบเกือบ นี่ ให้เพื่อนๆมาตรงดาบนะครับผม อ่า แล้วบอสพี่เบิ้มเขาก็จะติดดาบ แล้วก็ฟาร์มต่อได้เลยนะท่านผู้ชม ปื้ม แล้วก็ปุ๊บ นี่นะครับ อย่าลืมกด save ทุกครั้งนะท่านผู้ชม อย่าเพิ่ง save ตอนนี้นะ แต่ผมจะทิ้งคำ ผมจะทิ้งไอ้นี่ไว้นะครับ คำสั่งไว้ อ่า นะครับ แล้วก็ตีได้เลยนะครับ ตีได้เรื่อยๆ เขาก็จะติด bug ตรงดาบอะนะ อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็กด save ทุกครั้งนะเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากให้เลเวลหายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆตายในดันนะครับ ก็จะเสียเลเวลห้าด้วยนะ เสียเลเวลไปห้าเลเวลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่คุ้มนะครับผม ก็ผมก็มาสอน bug แล้วนะท่านผู้ชม นี่ bug ตรงดาบ แล้วก็เลเวลศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ นาฬิกาเบนตอนเด็กก็จะมีฮิปบาร์อยู่แล้วนะท่านผู้ชม ก็สามารถเอาตัวนี้มาฟาร์มได้เลย กด skill C นะนี่ skill ที่แบบว่า cooldown ไวมากนะครับผม อ่า เลเวลสามร้อยถึงห้าร้อยเหมือนกันนะครับผม ทำไมสามร้อยถึงห้าร้อย สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันไปเลยไม่ได้เหรอ เพราะว่าจะมีเลเวลห้าร้อยเนี่ยเราจะมีตัว ultimate ที่ฟาร์มเร็วกว่าฮิปบาร์นะครับผม ผมก็เลยจะเบรกให้ใช้ฮิปบาร์อยู่ถึงเลเวลห้าร้อยนะครับ พอเลเวลห้าร้อยขึ้นไปทำ ultimate เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปใช้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผม อ่า อันนี้ก็มีคนขอมานะ พอดีแบบ ทำคลิปรวมไป แบบว่าคนใหม่ๆที่เขามาเล่นก็แบบอยากดูคลิปแยกนะครับ ผมก็เลยทำคลิปแยกให้ก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้ไปเจอกันนะจ๊ะมั่ว